ปลูกผักขายรายได้ดี เช็คราคาผัก สำรวจราคาผักวันนี้ ประจำวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2566 ราคากวางตุ้งใบ เมื่อวาน 16 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 16 บาทต่อกิโลกรัม ราคากวางตุ้งดอก เมื่อวาน 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคากวางตุ้งไต้หวัน เมื่อวาน 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคากะหล่ำดอก เมื่อวาน 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคากะหล่ำปลีแต่งผล เมื่อวาน 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคากะหล่ำปลีไม่แต่งผล เมื่อวาน 14 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 14 บาทต่อกิโลกรัม ราคากะหล่ำปลีม่วง เมื่อวาน 35 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 35 บาทต่อกิโลกรัม ราคากะหล่ำหัวใจ เมื่อวาน 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาคะน้าต้น เมื่อวาน 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคาคะน้ายอด เมื่อวาน 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักกาดขาวหรือลุ้ยแต่งผล เมื่อวาน 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักกาดขาวหรือลุ้ยไม่แต่งผล เมื่อวาน 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักกาดหอม เมื่อวาน 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 5 บาท ราคาผักกาดเขียวปลี เมื่อวาน 23 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 23 บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักบุ้งจีน เมื่อวาน 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักบุ้งน้ำมัด 25 กรัม เมื่อวาน 100 บาทต่อมัด วันนี้ 100 บาทต่อมัด ราคาผักบุ้งนามัด 10 กรัม เมื่อวาน 80 บาทต่อมัด วันนี้ 80 บาทต่อมัด ราคาผักขึ้นฉ่าย เมื่อวาน 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาต้นหอม เมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักชีฝรั่ง เมื่อวาน 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักชีลาว เมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักชีไทย เมื่อวาน 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 10 บาท ราคารากผักชี เมื่อวาน 70 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบสะระแหน่ เมื่อวาน 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบกะเพรา เมื่อวาน 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 10 บาท ราคาใบกุยช่ายเขียว เมื่อวาน 80 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบยี่หร่าเมื่อวาน 70 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบแมงลัก เมื่อวาน 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบโหระพา เมื่อวาน 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาต้นกระเทียม เมื่อวาน 70 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักกาดแก้ว เมื่อวาน 80 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักกาดหางหงส์เมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาดอกกุ้ยช่าย เมื่อวาน 80 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม ราคากุยช่ายขาว เมื่อวาน 150 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 150 บาทต่อกิโลกรัม ราคาดอกหอม เมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบมะกรูด เมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบชะพลู เมื่อวาน 80 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม ราคาต้นตะไคร้ เมื่อวาน 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคากระชายซอย เมื่อวาน 45 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 45 บาทต่อกิโลกรัม ราคากระชายหัว เมื่อวาน 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาข่าอ่อน เมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาข่าแก่ เมื่อวาน 35 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 35 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขิงซอย เมื่อวาน 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขิงหัว เมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขิงอ่อน เมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกขี้หนูสวนหอม เมื่อวาน 220 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 220 บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกกะเหรี่ยง เมื่อวาน 120 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 120 บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกจินดาเขียว เมื่อวาน 35 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 35 บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกจินดาแดง เมื่อวาน 35 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 35 บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกซุปเปอร์ฮอตเขียว เมื่อวาน 35 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 35 บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกซุปเปอร์ฮอตแดง เมื่อวาน 35 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 35 บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกชี้ฟ้าเขียว เมื่อวาน 45 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 45 บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกชี้ฟ้าแดง เมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 45 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 5 บาท ราคาพริกยอดสนเขียว เมื่อวาน 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกยอดสนแดง เมื่อวาน 45 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 45 บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกยำขาว เมื่อวาน 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกยำเขียว เมื่อวาน 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกยำแดง เมื่อวาน 45 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 45 บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกหยวก เมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกเหลือง เมื่อวาน 90 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 90 บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกไทยอ่อน เมื่อวาน 120 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 120 บาทต่อกิโลกรัม ราคาถั่วฝักยาว เมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 30 บาท ราคาถั่วพู เมื่อวาน 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาถั่วลันเตา เมื่อวาน 100 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 100 บาทต่อกิโลกรัม ราคาลูกน้ำเต้า เมื่อวาน 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาบวบงู เมื่อวาน 32 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 32 บาทต่อกิโลกรัม ราคาบวบหอม เมื่อวาน 28 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 28 บาทต่อกิโลกรัม ราคาบวบเหลี่ยม เมื่อวาน 26 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 26 บาทต่อกิโลกรัม ราคาฟักเขียวอ่อน เมื่อวาน 15 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 15 บาทต่อกิโลกรัม ราคาฟักเขียวแก่ เมื่อวาน 14 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 14 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะระขี้นก เมื่อวาน 35 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 35 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะระจีน เมื่อวาน 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะละกอดิบ เมื่อวาน 32 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 32 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือพวงเด็ดขั้ว เมื่อวาน 100 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 100 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือพวงไม่เด็ดขั้ว เมื่อวาน 80 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือม่วง เมื่อวาน 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือยาว เมื่อวาน 28 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 28 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือลาย เมื่อวาน 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือลิง เมื่อวาน 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือสดิ้ง เมื่อวาน 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือไข่เต่า เมื่อวาน 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือเปราะ เมื่อวาน 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือเหลือง เมื่อวาน 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาแตงกวาเบอร์กลาง เมื่อวาน 34 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 34 บาทต่อกิโลกรัม ราคาแตงกวาอ่อน เมื่อวาน 34 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 34 บาทต่อกิโลกรัม ราคาแตงร้าน เมื่อวาน 24 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 24 บาทต่อกิโลกรัม ราคาแตงไทยอ่อน เมื่อวาน 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาแตงโมอ่อน เมื่อวาน 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกหวานเขียว เมื่อวาน 130 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 130 บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกหวานแดง เมื่อวาน 130 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 130 บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกหวานเหลือง เมื่อวาน 180 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 130 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 50 บาท ราคาฟักทองคางคกเบอร์เล็ก เมื่อวาน 15 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 15 บาทต่อกิโลกรัม ราคาฟักทองคางคกเบอร์กลาง เมื่อวาน 22 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 22 บาทต่อกิโลกรัม ราคาฟักทองคางคกเบอร์ใหญ่ เมื่อวาน 26 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 26 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือเทศท้อเขียว เมื่อวาน 24 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 24 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือเทศท้อแดง เมื่อวาน 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือเทศท้อแดงปนเขียว เมื่อวาน 24 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 24 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือเทศราชินี เมื่อวาน 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือเทศสีดา เมื่อวาน 28 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 28 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือเทศเนื้อ เมื่อวาน 80 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม ราคาข้าวโพดฝักอ่อน เมื่อวาน 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักกระเฉดมัด 10 กรัม เมื่อวาน 150 บาทต่อมัด วันนี้ 150 บาทต่อมัด ราคาผักปลัง เมื่อวาน 30 บาทต่อกรัม วันนี้ 30 บาทต่อกรัม ราคาดอกสลิด เมื่อวาน 200 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 200 บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักหวานบ้าน เมื่อวาน 200 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 200 บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักหวานป่า เมื่อวาน 200 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 200 บาทต่อกิโลกรัม ราคาหัวปลี เมื่อวาน 15 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 15 บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบบัวบก เมื่อวาน 35 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 35 บาทต่อกิโลกรัม ราคาสายบัวลอก เมื่อวาน 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาหน่อไม้ฝรั่งเกรด A เมื่อวาน 200 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 200 บาทต่อกิโลกรัม ราคาหน่อไม้ฝรั่งเกรดบี เมื่อวาน 170 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 170 บาทต่อกิโลกรัม ราคาหน่อไม้ฝรั่งเกรดซี เมื่อวาน 150 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 150 บาทต่อกิโลกรัม ราคาหัวไชเท้า เมื่อวาน 18 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 18 บาทต่อกิโลกรัม ราคาหอมแดงไม่ตัดจุก เมื่อวาน 70 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม ราคากระเทียมไทยเบอร์เล็ก เมื่อวาน 180 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 180 บาทต่อกิโลกรัม ราคากระเทียมไทยเบอร์กลาง เมื่อวาน 180 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 180 บาทต่อกิโลกรัม ราคากระเทียมไทยเบอร์ใหญ่ เมื่อวาน 190 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 190 บาทต่อกิโลกรัม ราคาแครอทไทย เมื่อวาน 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาหอมหัวใหญ่ไทย เมื่อวาน 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะนาวเบอร์เล็ก เมื่อวาน 1,500 บาทต่อ 600 ลูก วันนี้ 1,500 บาทต่อ 600 ลูก ราคามะนาวเบอร์กลาง เมื่อวาน 1,800 บาทต่อ 500 ลูก วันนี้ 1,800 บาทต่อ 500 ลูก ราคามะนาวเบอร์ใหญ่ เมื่อวาน 1,900 บาทต่อ 400 ลูก วันนี้ 1,900 บาทต่อ 400 ลูก ราคาลูกมะกรูดเบอร์เล็ก เมื่อวาน 200 บาทต่อ 5 กิโลกรัม วันนี้ 200 บาทต่อ 5 กิโลกรัม ราคาลูกมะกรูดเบอร์กลาง เมื่อวาน 260 บาทต่อ 5 กิโลกรัม วันนี้ 260 บาทต่อ 5 กิโลกรัม ราคาลูกมะกรูดเบอร์ใหญ่ เมื่อวาน 300 บาทต่อ 5 กิโลกรัม วันนี้ 300 บาทต่อ 5 กิโลกรัม ราคาเห็ดกระด้าง เมื่อวาน 200 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 200 บาทต่อกิโลกรัม ราคาเห็ดขอนขาว เมื่อวาน 200 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 200 บาทต่อกิโลกรัม ราคาเห็ดนางฟ้า เมื่อวาน 90 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 90 บาทต่อกิโลกรัม ราคาเห็ดนางฟ้าภูฐาน เมื่อวาน 160 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 160 บาทต่อกิโลกรัม ราคาเห็ดฟางเบอร์เล็ก เมื่อวาน 90 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 90 บาทต่อกิโลกรัม ราคาเห็ดฟางเบอร์กลาง เมื่อวาน 110 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 110 บาทต่อกิโลกรัม ราคาเห็ดฟางเบอร์ใหญ่ เมื่อวาน 130 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 130 บาทต่อกิโลกรัม ราคากระเจี๊ยบเขียว เมื่อวาน 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักชะอม เมื่อวาน 30 บาทต่อกำ วันนี้ 30 บาทต่อกำ ราคาแรดิช เมื่อวาน 80 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม ราคาข้าวโพดข้าวเหนียวเบอร์เล็ก เมื่อวาน 14 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 14 บาทต่อกิโลกรัม ราคาข้าวโพดข้าวเหนียวเบอร์กลาง เมื่อวาน 16 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 16 บาทต่อกิโลกรัม ราคาข้าวโพดข้าวเหนียวเบอร์ใหญ่ เมื่อวาน 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาข้าวโพดหวานเบอร์เล็ก เมื่อวาน 9 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 9 บาทต่อกิโลกรัม ราคาข้าวโพดหวานเบอร์กลาง เมื่อวาน 11 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 11 บาทต่อกิโลกรัม ราคาข้าวโพดหวานเบอร์ใหญ่ เมื่อวาน 13 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 13 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะรุมปอกเปลือก เมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะรุมไม่ปอกเปลือก เมื่อวาน 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคากล้วยน้ำว้าเบอร์เล็ก เมื่อวาน 12 บาทต่อหวี วันนี้ 12 บาทต่อหวี ราคากล้วยน้ำว้าเบอร์กลาง เมื่อวาน 25 บาทต่อหวี วันนี้ 25 บาทต่อหวี ราคากล้วยน้ำว้าเบอร์ใหญ่ เมื่อวาน 30 บาทต่อหวี วันนี้ 30 บาทต่อหวี ราคากล้วยหอมดิบเบอร์เล็ก เมื่อวาน 320 บาทต่อเข่ง เข่งละ 7 หวี วันนี้ 320 บาทต่อเข่ง เข่งละ 7 หวี ราคากล้วยหอมดิบเบอร์กลาง เมื่อวาน 350 บาทต่อเข่ง เข่งละ 7 หวี วันนี้ 350 บาทต่อเข่ง เข่งละ 7 หวี ราคากล้วยหอมดิบเบอร์ใหญ่ เมื่อวาน 550 บาทต่อเข่ง เข่งละ 7 หวี วันนี้ 550 บาทต่อเข่ง เข่งละ 7 หวี ราคากล้วยหอมสุกเบอร์เล็ก เมื่อวาน 250 บาทต่อเข่ง เข่งละ 7 หวี วันนี้ 250 บาทต่อเข่ง เข่งละ 7 หวี ราคากล้วยหอมสุกเบอร์กลาง เมื่อวาน 270 บาทต่อเข่ง เข่งละ 7 หวี วันนี้ 270 บาทต่อเข่ง เข่งละ 7 หวี ราคากล้วยหอมสุกเบอร์ใหญ่ เมื่อวาน 350 บาทต่อเข่ง เข่งละ 7 หวี วันนี้ 350 บาทต่อเข่ง เข่งละ 7 หวี จบการรายงานสรุปราคาผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตร ขอขอบคุณข้อมูลมา ณ ที่นี้ด้วยนะครับ ท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ